สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายมงคล ทองทุ่ม วันนี้ผมจะอ่าน วรรณคดีลำนำบทที่หนึ่ง โอ้องค์พระอภัย ก็ไปลับ ไม่เห็นกลับคืนมานิจจานินจาเอ๋ย จะคลอดบุตรสุดใจเมียไม่เคย ที่ไหนเลยจะตอนจะจะตลอดรอดชีวา นาง ครวญคร่ำล่ำไล ล่ำไล ล่ำไลให้ละห้อย น้ำตาย้อยพลั่งพรายทั้งซ้ายขวา ให้กลุ้ม กลัด อัด อั้น หวั่น วิญญาณ ด้วยเป็น ปลาแปลกนาง อย่างมนุษย์ สงสารนางคลางครวญให้ปวดปวด ยิ่งร้าวรวดร้อนใจดังไฟจุด สะอื้นอ่อน สะอื้นอ้อนอ่อนละทวยแทบม้วยมุด หากบุตร หาก บุตร หากบุญบุตร บันดาล ช่วยมารดา ให้นึกคำพระอภัยมณี พระอภัยเมื่อไปจาก ว่าจะฝากโยคีมีคาถา นางตรึกตรองรำร้องร่ำทั้งน้ำตา คุณเจ้าขาไม่มาช่วยฉัน ด้วยเลย โอ้ครั้งนี้ชีวิตจะผิดปลด พระดาบสเอา บุตร เถิดคุณเอ๋ย นางครวญคร่ำไล่ไล ด้วยไม่เคยสลบเลยลืมกายดัง ลืมกายดังวาย ปราณพี่หยุดอ่านทำไมเต้ยแทกขึ้น เมื่ออยู่อยู่ ตังไว้หยุดอ่านลงดื้อๆ พี่อยากร้องไห้นะเต้ย สงสารนางเงือกจังเลยพี่สาวเงยหน้า จากหนังสือกระพริบ ตาถี่เหมือนจะร้องไห้ กับพ่อกับแม่ได้ยินก็พากันหัวเราะ เมื่อเมื่อแม่วางมือจากเข็มถัก ไหมพรม แล้วบอกตังหวายว่านางเงือกจะไม่เป็นอะไรหรอกลูก เพราะที่เกาะแก้ว พิสดาพิสดาร ยังมีโยคีอยู่ด้วย ก่อนพระ อภัยมณีจะจากไปได้ฝากนางเงือกไว้กับโยคีให้ท่านช่วยดูแล เด็กหญิงพยักหน้าเหมือนจะพยายามเข้าใจ จากนั้น จึงเริ่มอ่านต่อ ฝ่ายโยคีมีพรต ปราด ประ ฝ่ายโยคีมีพจน์ ปรากฏกล้า นั่งรักษาทางธรรม กรรมฐาน แสง สว่าง ทางกสิณอธิญาณ อธิย อธิญาณ พระอาจารย์แจ้งจบให้พบไตร เมื่อเฮือกน้ำน้ำร่ำเรียกก็รู้เหตุ นิ่งสังเกตว่าก็ กามาแต่ไหน พลางหัว ร่ออ้ออ้อ เมียพระอภัย เขาฝากไว้วันจะลาไปธานี มันเจ็บ ท้องร้องอึ้งจะออกลูก จะต้องถูกได้หรือเป็นฤาษี แล้วฮกเฮิน แล้วฮก เฮินเดินมาในราตรี อยู่ไหนที่ อยู่ ไหนอยู่ที่ไหนวาสีกาสีแก เอาโคมส่องมาเขม้น มา เขม้นเห็นนางเงือก สลบเสือก อยู่ที่ชาย ทรายทะเล ชา ชาย ชายชายกระแส เป่ามหาอาคมให้ลมเปล ที่ท้อแท้ ค่อยประทังกำลังนาง เห็นโยคีดีใจจึงไว้กราบ ไหว้กราบสมาบาป ช่วย วิบัติที่ขัดขวางความเจ็บปวด รวดเร้าไม่บาง ไม่เบาบาง นาง พลาง พลางพลิกกายฟายน้ำตาผมครับ